สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับน้องเอนะคะ น้องเอ TRcars เราอยู่กันที่ TRcars เสรีไทย 73 ค่ะ วันนี้เรามาในมุมใหม่นะคะ ลองด้านหลังกันบ้าง เพราะว่าวันนี้บอกเลยค่ะว่าน้องเดี๋ยวให้น้องยาวแพนไปนะคะ รถเยอะมาก ที่สำคัญนะคะ นี่แบบเร่งรีบมากๆเลย อาจจะ late เวลาบ้างเพราะว่ามีรถเข้าใหม่มาเยอะจริงๆค่ะลูกค้าค่ะ แล้วด้านหน้าก็ไม่มีที่จะไลฟ์เลยเนืองแน่นด้วยลูกค้าเยอะจริง ๆ ค่ะวันนี้ จัดไลฟ์ก็คือต้องมาไลฟ์ด้านหลัง เพราะว่าลูกค้าเนี่ยวันนี้มีนัดหมายลูกค้าที่แบบ walk in เข้ามานะคะ จับจองรถเยอะมากๆเลย เดี๋ยวจะให้ดูแม่บ้านนะคะ ตอนนี้กำลังรีบปั่นรถเลยค่ะนี่เลยค่ะทำความสะอาดกันอย่างเร่งด่วนเพราะลูกค้าเนี่ยค่ะ มาตั้งแต่เช้า แล้วเขาต้องการจัดแล้วจบกลับวันนี้เลยค่ะ โอ้โหบอกเลยค่ะว่า ที่เคยบอกไว้ว่าวันเดียวจะจบมีจริงและทำได้จริงที่ TRcars ค่ะลูกค้าค่ะ วันนี้ยามเย็นนะคะ อากาศก็ยังโปร่งใสอยู่ เหมาะมากๆเลยสำหรับการเดินชมรถที่ TRcars ค่ะ เดิมๆนะคะ บอกเลยค่ะว่ารถของเรามีมากกว่า 350 คันค่ะลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda หรือว่าจะเป็น Isuzu มีทุกยี่ห้อจะเป็นรถ7ที่นั่ง รถธรรมดา หรือว่าจะเป็นรถกระบะเรามีหมดค่ะ ขอแค่ว่าลูกค้าผ่านตรง7เรียกว่าผ่านหน้าของโชว์รูมเรานะ แวะเข้ามาค่ะ ไม่ได้ดูรถไม่ได้มาซื้อรถแวะมาคุยกันบ้าง ทานน้ำของเราบ้าง ทานข้าวบ้างค่ะคุณลูกค้าขาบอกเลยค่ะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันเสาร์วันนี้ไอ้พรุ่งนี้จะเป็นวันศุกร์โอ้ยแหมอยากจะให้เสาร์ไวๆ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าวันเสาร์มีนัดหมายเยอะจริงๆถ้าลูกค้าสะดวกนะคะ ไม่ว่าจันทร์ถึงศุกร์หรือว่าเสาร์อาทิตย์วันไหนก็แวะมาหาเราได้ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เอหน่อยเป็นกำลังใจให้เอบ้าง เพราะว่าเอไลฟ์เนี่ยนะอยากจะให้ลูกค้าเข้ามาดู อยากจะให้ลูกค้าดูว่าน้องเอกำลังบอกอะไรกับลูกค้า แล้วก็สามารถแจ้งได้เลยว่าน้องเอขาอยากได้รถรุ่นไหนบอกเลยค่ะ เดี๋ยวเอจะจัดไลฟ์ให้นี่เลย วันนี้มาค่ายเดียวเลย เป็นค่าย Honda ยักษ์ใหญ่ของเรานะคะ มาเป็น2แบบ2รุ่น2สไตล์แล้วก็2สีค่ะ เดี๋ยวให้น้องยาวพาเดินดูคันแรกก่อนเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นเจ้า Honda HRV ค่ะ บอกเลยว่าเป็นมาสีดำโทนดุสไตล์แบบคล้ายๆกับ CRV เลย แต่นี่ย่อมน้องๆของ CRV เลยค่ะคุณลูกค้าขาคันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเข้ามาใหม่ๆเลย ยังเพิ่งจะเข้ามาอยู่ที่โชว์รูมได้ไม่นาน บอกเลยค่ะว่ามีลูกค้ามาจับจองเยอะเหมือนกัน แล้วก็ทักมาหาเยอะเหมือนกันคุณลูกค้าขา สภาพของเขานะคะใหม่มากๆ แล้วก็ด้วยโทนสีนะคะ เป็นสีดำนะคะ ลูกค้าขาบอกเลยค่ะว่าด้านหน้านะ ดูโฉมเขาแล้วนะคะ โอ้โหบอกเลยว่าใสกิ๊บกิ๊บ เหมือนไม่ได้ใช้งานเลยคุณลูกค้าค่ะใช้งานน้อยอย่างที่เอเคยบอกว่ารถเราใช้งานน้อยจริงๆและที่สำคัญนะคะ เราเน้นเรื่องคุณภาพเป็นหลักแน่นอนดูโฉมเขาซะก่อนค่ะไม่มีร่องรอยอาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปค่ะลูกค้าค่ะดูนะคะคาดด้วยโครเมียมนะคะด้านหน้าเก๋มากๆเลยไฟก็เป็นไฟ LED นะคะบอกเลยค่ะว่าด้านในนะเป็นไฟส่องสว่างได้สวยจริงๆค่ะลูกค้าขาเห็นไหมคะน่ะน้องเยาสับแบบซูมให้ลูกค้าดูกันจะๆเลยค่ะลูกค้าขานี่เลยแล้วก็ด้านหน้านะคะจะตัดด้วยเขาเรียกว่าโครเมียมเนาะเป็นสีเงินสวยมากๆเก๋มากๆเลยค่ะลูกค้าขาแล้วมีกระจังหน้านะคะบอกเลยเป็นช่องตารางเอาไว้ทำอะไรจริงๆแล้วมองก็คือความสวยแล้วก็ลู่ลมได้ดีมากๆเลยค่ะคันนี้ เวลาเราอยู่ปะทะลมนะที่ก็ต้องทำแบบนี้เพราะอะไรเวลาเราปะทะลมมันจะไม่มีเสียงอู้เสียงดังมันช่วยเราได้เยอะเลยให้เรารู้สึกว่าเวลาลมมามันก็จะลู่ไปด้านข้าง นี่คือข้อดีของ Honda คันนี้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องกันบ้างมา เดี๋ยวน้องเอเปิดดูภายในห้องเครื่องบ้างเลย อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะคุณลูกค้าค่ะแบบลูกค้าบอกว่าน้องเอคะวันนี้น้องเออยู่คนเดียวเหรอเปล่าค่ะวันนี้ไม่ว่าจะคุณยุทธคุณแบมคุณหนิง หลายๆคนนะคะน้องเอดมินลองมาช่วยกันอย่างหนาแน่นเพราะลูกค้าเยอะจริงๆค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้
จักริดเข้ามารับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสบายดีไหมคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลตัวเองด้วยนะคะ
คุณบุญทิพย์เข้ามารับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เอบ้างนะคะคุณลูกค้าค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันหน่อย เดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันหน่อยห้องเครื่องนะคะบอกเลยว่าโอ้โหเปิดออกมาก็ว้าวแล้วความสวยของเขานะคะดนจิตดนใจดนตาเลือกเกินต้องใช้วิธีนี้เลยเพราะว่าอะไร ห้องเครื่องเราอะเราเน้นนะคะบอกเลยมาจากเรียกว่ามาอย่างไรก็อย่างนั้นเราแค่มาทำความสะอาดปรับสปาให้ดูสวยหรูขึ้นมาให้ดูว่าเอ้ยเขาน่าอยู่น่าชมมากๆเลยแต่ที่สำคัญนะคะเดิมๆทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสีที่แต้มมาจากโรงงานนี่ก็ยังอยู่เดิมหัวน็อตที่แต้มจากสีโรงงานมาเราก็ไม่ได้เคยลัดออกเห็นไหมคือยังมาเดิมๆหมดเลยแสดงว่าให้รู้ว่าน็อตทุกตัวไม่มีขยับแน่นอน ลองมาดูนะคะนี่เลยสีที่แต้มมานะคะเนี่ยค่ะยังอยู่ครบแล้วก็ร่องรอยของเขานะคะยังตรงปกติเลยไม่ว่าจะเป็นเส้นไหนก็แล้วแต่นี่เลยเดี๋ยวให้น้องเยาเป็นคนส่องซูมให้ดูนะคะแล้วก็เม็ดอาร์ตนะคะเรียงตัวกันสวยงามพลาสติกนะคะมีร่องรอยการใช้งานบ้างแต่เล็กน้อยมากๆเลยค่ะด้านหน้านะเก๋มากๆเลย ไม่ว่าแบตเตอรี่ก็ยังใหม่เอี่ยมเลยนะคะน้องเยาค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูนี่เลยฝากระโปรงดูบ้าง ตรงฝากระโปรงนะคะโอ้โหบอกเลยค่ะว่าเก๋ทีเดียวเนาะ บอกเลยค่ะลูกค้าขาถ้าชอบนะรถรุ่นนี้นะคะความใหม่ของเขามีแน่นอนความเก่าของเขาก็มีเช่นกัน เดี๋ยวเอ๊จะพาไปดูด้านข้างกันบ้าง ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้เอบ้างเป็นกำลังใจให้สักนิดนึงจะได้มี มีโอกาสรอบหน้าเอ๊ะจะได้พามาไลฟ์รถดีๆคนไหนอยากได้รถรุ่นไหนแจ้งเอ๊มานะทักมาเลยในเชทในเฟซนะว่าว่า น้องเอ๊ขาอยากได้รุ่นนี้ไลฟ์ให้ดูหน่อยจัดมาค่ะได้เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างรถคันนี้นะคะเป็นล้อแม็กนะคะเป็นล้อแม็กมาจากศูนย์ Honda เลยโหลบอกเลยค่ะว่าสวยจริงๆไม่รู้จะสวยขนาดนี้ได้ยังไงบอกเลยค่ะว่าน้องๆของ CRV เลยทีเดียวคุณลูกค้าขาเลิศมากๆเลยบอกเลยค่ะว่าเป็นดีไซน์ของเขาเนาะน้องเยาและที่สำคัญนะคะบอกเลยค่ะว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกระจกด้านข้างกันมาใหญ่มากเหมาะมากๆเลยสำหรับคือกระจกมันใหญ่นะเวลาเราดูด้านข้างเนี่ยมันสะดวกมากๆเลยว่าลูกค้าจะได้มองเห็นได้เต็มและชัดเจนมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กัน เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าน้องยาว เปิดเลยค่ะเป็นยังไงคะด้านในบอกเลยค่ะโอ้โหดุดันข้างนอกยังไม่พอข้างในก็ดุดันไม่พอกันเลยนะน้องนาวนะ ดุดันมากๆบอกแล้วไงว่าดีไซน์ของเขาเรียบหรูมีดีไซน์สไตล์แบบเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่า คือมันสไตล์แบบบอกไม่ถูกว่า
ดูด
มันีดูดีดูไฮโซ
ใช
เนี่ยขนาด่นั่งนะโอ้โหบอกเลยค่ะว่าและนี่น้องเยาวขาให้ลูกค้าดูเลยดู
แผงยาวมาก
นี่ช่องแอร์หรือว่าแอร์บนเครื่องบินคะเนี่ยคือมีแผงแอร์นะยาวมากเหมาะมากๆเลยแล้วแถมว่าเขาทำเว้าทำเว้าทำอะไรให้เป็นดีไซน์ที่เก๋มากๆเลยน้องเยาวขาแล้วบอกเลยค่ะว่านั่งตรงนี้เหมือนที่เคยบอกว่าเวลานั่งฮอนด้ามีความรู้สึกเลยว่าเหมือนนั่งอยู่บนเครื่องบิน
อ่าดีไซน์เนาะ
ดูดิคะว่า modern ขนาดไหนรูปทรงในการทำข้างในอ่ะคือเขาดีไซน์ได้เก๋นะ
ใช่
เก๋มากๆปุ่ม push start อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำให้เรียบร้อยโอ้โหบอกเก๋จริงๆแล้วด้านนี้นะคะจะเป็นพวกเกี่ยวกับ ไฟ
ดิจิตอลแล้วใช่
ดิจิตอลหมดแล้ว ที่เก็บของสัมภาระหรือจะเป็นนี่เลยค่ะ หัวเกียร์เก๋เนาะ
ใช่
หัวเกียร์เก๋มากๆเลยเพราะว่าเขาทำเป็นเหมือนกับว่าหนังแล้วก็มาหุ้มหนังแล้วก็ใส่เป็นสีดำแล้วก็ยังมาตัดด้วยโครเมียมอีกโอ้โหบอกเลยค่ะว่าทำไมเขาต้องดีไซน์ขนาดนี้ก็ไม่รู้น้องเยา ดูลูกค้าขาเก๋จริงๆใส่ที่ใส่เครื่องน้ำเนิ้มแล้วก็ยังมีที่พักแขนด้วยแถมที่พักแขนเนี่ยก็ยังใส่สัมภาระได้อีกด้วยค่ะน้องเยาค่ะ คือเขาตอบโจทย์ทุกขั้นตอนของเราเลยว่าถ้าในเมื่อเรานั่งอยู่บนรถแล้วสามารถใช้งานได้ทุกมุมเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูเบาะหลังกันบ้างค่ะคุณลูกค้าขานี่เลย ดูความกว้างของเบาะหลังเบาะหน้าไปแล้วลองดูซิว่าเบาะหลังความกว้างเขาเป็นยังไง โอ้โห คือ กว้างมากน้องยาว น้องยาวนั่งได้อย่างนั้นก็เป็นยาว2ยาว3ได้เพราะว่ามันใหญ่จริงๆ
ใช่
เดี๋ยวพี่เอจะลองนั่งให้ดูเบาะเลยว่าเบาะนี่นะใช้งานได้น้อยมากๆเลย
ค่ะ
นี่ดูขาความกว้าง
โอ้ขนาดพี่เอขายาวนะ
เหลื อมากๆเลยนี่เอสูงประมาณกว่า170นะและดูนั่งสิคะบอกเลยค่ะว่าเพดานไม่ติดแสดงว่ารถคันนี้ความสูง170
ค่ะ
180ก็ยังนั่งได้
อืม
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นลูกค้าค่ะไม่ต้องเป็นกังวลเลยว่าฉันสูงฉันจะนั่งรถคันนี้ไม่ได้ไม่เกี่ยวค่ะภายในเขาใหญ่มากภายในเขาจุได้อีกสำหรับคนนะนี่ถ้านั่งสัก3คนกำลังดีนะน้องเยานะ
ใช่
ก็ทำออกมาได้เก๋มากๆเลยโอ้โหแล้วบอกเลยค่ะมีที่พักแขนที่ใหญ่บอกค่ะว่า2คนนั่งสบายๆเลยแบบเก๋จริงๆเลยโอ้โห แล้วเบาะเขาคะ
แน่นมาก
แน่นมากแล้วเขาดีไซน์ของเขานะคะว่าเป็นรูแบบ
ใช
ทำไม่ให้อบความร้อนด้วยน้องยาว
่ ต้องระบายความร้อน นี
แล้วนี่
่เอาละ
พรมกระดุมนะคะบอกเลยค่ะว่าเราตัดใส่ให้กับรถทุกคันตามรูปทรงของรถเลยทีเดียวค่ะน้องยาวขาอ่ะเดี๋ยวเราดูท้ายกันสักนิดนึงโอ้โหมาแล้วก็ต้องดูให้ทั่วค่ะคุณลูกค้า นี่เลย เขาเรียกว่าบั้นท้ายเอ๊ะบั้นท้ายของรถหรือเปล่านี่ค่ะท้ายรถนะคะบอกเลยค่ะว่าจะเป็นไฟ 3-4 ดวงไม่ว่าจะเป็นไฟด้านไหนนะคะบอกเลยค่ะว่าเขาทำได้เก๋ ทำไฟออกมานะคะบอกเลยเป็นรูปยาวๆแล้วก็ใหญ่เวลา
ใหญ่ แล้วเหมือนมีเพชรข้างในนะพี่เอ
ใช่ค่ะดูมีแวบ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 โอ้โหบอกเลยว่าดีไซน์ของเขานะน่ารักเลยทีเดียวแล้วเวลาขับรถไปบอกเลยค่ะว่ากลางคืนนะ จะส่องสว่างได้ดีแล้วเห็นได้ชัดด้วยค่ะไม่เป็นอันตรายกับลูกค้าเวลาขับรถกลางคืนแน่นอนเพราะว่าดวงไฟของเขาใหญ่มากๆเลย ตอบโจทย์ได้หลายๆอย่างเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวจะลองเปิดท้ายรถให้ดูนะคะคุณลูกค้า นี่เลย น้องยาวบอกซิว่ามันใหญ่ขนาดไหน คือสามารถ
นั่งได้อีกอะเด็กๆนั่งได้นะ
เดี๋ยวพี่เอจะนั่งให้ดู
พี่เอก็นั่งได้
คือว่า
ค่ะ
ดูความเอ๊ะนั่งนะอ่ะเหมือนมีเบาะหลังนั่งอยู่อีกหนึ่งที่หนึ่งจุดเลยน้องยาวขาดูสิความกว้างของเขานี่อ่ะ เนี่ย
โอ้กว้างจริงอะ
กว้างมากพี่เอนั่งได้คือนี่พี่เอขยับให้ดูนะนั่งอ่ะ 3.3 คนยังนั่งได้
ค่ะ
สมมุติว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้รถรุ่นนี้ไปนะบางคนเดี๋ยวนี้ชอบขายของเปิดท้าย
อ่าได้
แฝนค่ะตั้งขายเสื้อผ้าค่ะนั่งไลฟ์นั่งขายได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ค่ะ
ใหญ่จริงๆและที่สำคัญไปต่างจังหวัดสะดวกสบายกระเป๋าใส่ได้ตั้งกี่ใบขนาดคนนั่ง
แถวสองก็พับได้อีกเนาะเก็บของได้อีก
ใช่ค่ะแถวสองแถวสองก็พับลงไปได้อีกสบายๆเลยโอ้โหบอกเลยนี่เลยอ่ะ
ใช่
นี่เห็นไหมพับ้ลงไปยิ่งกว้างทำไปที่นอนไหมเวลาเราไปต่างจังหวัดนะ
โอ ได้เลย อืม
ไปกัน2คนหรือจะไปกันหลายคนนะบอกเลยว่าถ้า2คนนะสะดวกมาก
นอน ชิล
ผ้าปูหน่อยแล้วนอนเอนกายโอ้โหบอกเลยแล้วดูบรรยากาศเปิดฝาคือเรียกว่าเปิดท้ายรถเลยนะคะดูดาวที่รักคะดาวดวงนั้นใช่เธอไหมดาวดวงนี้ใช่เธอหรือเปล่า เรียกว่าหวานกันเลยทีเดียวนะมาเดี๋ยวเรา
คุณนิชการถามว่าราคาเท่าไหร่คะ
โอ้โห สวัสดีค่ะคุณนิชการไม่ต้องเป็นกังวลใจเดี๋ยวเอจะตอบเดี๋ยวนี้แหละค่ะอีกสักครู่เดียวค่ะบอกเลยค่ะว่า ถ้าลูกค้าอยากได้เดี๋ยวเอจัดให้เลยราคารถนะคะไม่แพงค่ะคุณลูกค้าขาคันนี้นะบอกเลยว่า เป็นรถ 1.8e นะเป็น 1.8e นะคะเครื่อง 1.8e บอกเลยค่ะว่าตัว Honda ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 650,000 เท่าไหร่ดีเนาะ 9,000 บาทค่ะ <laughs> อยากให้ลูกค้าตกใจย้ำอีกทีนะคะ 695,000 บาทค่ะนี่เลย
659,000 บาทค่ะ
659,000 บาทนะคะบอกเลยค่ะว่า ได้รถคันนี้ไปเลยที่สำคัญนะคะอย่างที่เอแจ้งแรกๆเลยว่า199 บาท ใครจะมีแล้วโปรนี้199จับจองในราคาเกือบล้านซื้อได้สบายๆค่ะลูกค้าค่ะหยิบเงิน2ใบแบงค์ร้อย2ใบแล้วนำมาที่ TRcars นะคะคุณลูกค้าค่ะแล้วบอกว่าน้องเอคะ199ซื้อรถได้ไหมคะจัดไปเลยค่ะคันนี้ค่ะลูกค้าค่ะจัดไปเลย
แล้วมีโปรโมชั่นอะไรอีกคะ
โปรโมชั่นนะคะบอกเลยค่ะว่าวันนี้นะไม่ว่าจะเป็น199ไม่ว่าจะเป็น999 บาทก็มี ที่แน่ๆนะคะของแถมมากมายเช่น ประกันเครื่องเกียร์ก็มี179รายการค่ะลูกค้าขาหรือจะเป็นประกันฉุกเฉิน3 ปีไปเลย
รถปีไหนคะ
คันนี้รถปี 2010 เท่าไหร่เนาะ
9
2019 ค่ะคุณลูกค้าขาโอ้โหบอกเลยค่ะว่าปียังใหม่อยู่เลยและที่สำคัญนะคะไมล์ก็น้อยด้วยอยากจะให้ลูกค้านะคะเข้ามาจับจองกันแต่ถ้าไม่ได้เข้ามาหรืออยู่ไกลต่างจังหวัดบอกเลยค่ะว่าทักมา add ไลน์มาหรือว่าทักมาทางบริษัทได้เลยนะคะ อันนี้เลยบอกว่าหรือแคปหน้าจอมาว่า เอาที่น้องเอกำลังไลฟ์อยู่อยากได้คันนี้แจ้งเลยแล้วแคปหน้าจอนี่ค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะบอกว่าเอาคันที่น้องเอไลฟ์อยู่แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน โปรโมชั่นเหลือมากๆเนี่ยเหลือเป็นกองนะคะโปรโมชั่นรับเอาไว้ให้คุณแน่นอนอ่ะเดี๋ยวคันต่อไปมาขาวๆกันบ้างตระกูลเดียวกันเลยค่ะคุณลูกค้าขาอ่ะเดี๋ยวให้น้องยาวพาเดินรอบรถกันเลยคันนี้นะคะเป็น Honda CRV เอ้ยไม่ใช่ Honda Civic ค่ะคันนี้นะคะเครื่อง 1.8e ว้าวรูปโฉมก็ไม่ได้ย่อหย่อนกว่ายี่ห้ออื่นเลยแล้วก็สวยเพรียวมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะคันนี้ บอกเลยว่าปี 2018 เลยนะคะคุณลูกค้ายังใหม่เอี่ยมมากๆเลยด้วยโทนสีขาวมาอวบๆขาวๆบอกเลยค่ะว่าเก๋สุดๆเลยค่ะลูกค้าค่ะถ้าใครได้จับจองคันนี้นะบอกเลยต้องวิ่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 งบอกว่าน้องครับพี่อยากได้ขาวจังเลยพี่อยากได้ขาวจังเลยโอ้โห ไม่มีอีกแล้วนะคะรุ่นนี้เพราะว่าตัว Honda เนี่ยเขามีมาหลายรุ่นก็จริงแต่แต่ละรุ่นจะตอบโจทย์ลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าค่ะใครเป็น FC ของ Civic เชิญเลยค่ะคันนี้เก๋มากๆบอกเลยค่ะหรือจะแคปหน้าจอหรือจะแคปเรื่องเกี่ยวกับทะเบียนรถแล้วมาแจ้งกับน้องเอได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่าที่ TRcars มีรถมากกว่า350คันอย่างที่บอกจริงๆค่ะคุณลูกค้าดูโฉมหน้าของเขานะคะดูไฟสิคะว่าโฉบเฉี่ยวขนาดไหนโอ้โหบอกเลยค่ะว่าเก๋จริงๆ เก๋มากๆดวงไฟข้างในนะคะเป็น2ดวงเป็นเหมือนไฮไลท์แต่เป็น LED นะคะ ดูส่องสว่างด้านหน้าได้ดีมากๆเลยโอ้โหแล้วตัดด้วยโครเมียมแล้วตัดด้วยสีดำเข้าไปอีกบอกเลยค่ะว่าดีไซน์ของเขานะคล้ายๆกับ รถสไตล์แบบทรงยุโรปหรือว่าสปอร์ตชัดๆเลย คือสปอร์ตเนี่ยใช้ได้กับ Honda แน่นอนเพราะว่า Honda เนี่ยสไตล์ของเขานี่กึ่งสปอร์ตมากๆเลยค่ะลูกค้าค่ะ เก๋สุดๆอ่ะเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันบ้างว่าตัว Civic คันนี้ห้องเครื่องเขาแจ่มขนาดไหนนี่ต้องใช้คำว่าแจ่มนะคะลูกค้าค่ะ ถ้าน้องเอนะคะไลฟ์ไปผิดถูกบ้างหรือว่าอธิบายลูกค้าไม่เข้าใจ ทักมาตำหนิเอ้ยไม่ใช่ทักมาคุยกันได้ค่ะว่าน้องเอค่ะวันนั้นน้องเอคุยแล้วแต่พี่บางทียังไม่เข้าใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติมได้ยินดีค่ะยินดีเลยอ่ะเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันเอาละค่ะโอ้โห ต้องร้องว้าวว้าวว้าวอะไรกันนี่หรือห้องเครื่อง ทำไมอะคะลูกค้าขาคืออยากจะบอกลูกค้ามากๆเลยว่าแต่ละจุดนะคะบอกเลยในห้องเครื่องน่ะถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้ maintenance เลยเนาะรถทุกคันน่ะเวลาเรามาสปาเรามาทำความสะอาดให้เขาเราดูแลเขาเป็นอย่างดีคุณดูสิคะว่า รถหนึ่งคันน่ะรถจำนวนหลักเกือบล้านแล้วเรามาดูแลเขาขนาดนี้โอ้โหบอกเลยค่ะว่าเขาอยู่กับเราอีกนานดูแลเขาดีนะคะเขาก็ดูแลเราดีเพราะเขาต้องพาเราขับเดินทางไปทุกที่จะเที่ยวจะเดินทางไปทำงานแล้วแต่นะคะแต่ถ้าเราดูแลเขาดีสิ่งที่เราได้กลับก็คือเขาก็จะอยู่กับเราเป็นนานๆเช่นกัน ห้องเครื่องสะอาดสปาให้เรียบร้อยดูนะคะว่าความทนความอึดของเขาและที่สำคัญนะคะบอกเลยร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆให้น้องเยาพาซูมเลยค่ะแม้กระทั่งหัวน้องหัวน็อตนะคะไม่มีขยงขยับดูเลยค่ะแมสอาร์ตเรียงตัวกันสวยงามสุดๆค่ะลูกค้าค่ะส่วนคันนี้นะคะด้านบนเราจะมีฉนวนกันความร้อนแล้วเราเปิดแบบ outdoor outdoor แบบว่าให้แบบสบายๆปล่อยอากาศให้แบบโล่งเวลาเผาผลาญมันจะได้แบบว่าไม่เครื่องไม่ร้อนไม่น็อกเนาะนี่เขาทำมาเสื้อจดคันนี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะอ่ะเดี๋ยวเราดูด้านข้างกันบ้างด้านข้างนะคะบอกเลยค่ะเป็นล้อแม็กของตัว Honda เช่นกันนะคะสีเงินเข้มเลยบอกเลยค่ะว่าเก๋อีกแบบหนึ่งอีกสไตล์เช่นกันค่ะคุณลูกค้าค่ะโอ้โห แค่ล้อก็เก๋แล้วนะและเจอยางไปปี 21 อีกลูกค้าค่ะโอ้โหบอกเลยค่ะว่า ยางก็ใหม่ล้อแม็กก็ดูดีโอ้โหบอกเลยค่ะว่าเก๋สุดๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกระจกด้านข้างน่าดูกระจกเขาสิคะใหญ่มาก Honda นะชอบทำกระจกใหญ่นะเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนอะเวลาเราส่งนะมันสะดวกมากค่ะมันมองเห็นได้ชัดเจนมองเห็นด้านหลังได้ดีมากๆเลยและทำเป็นสอง two-tone เลยนะขาวปนดำตัดด้วยแบบสอง two-tone น่ารักเก๋ๆอีกสไตล์ยุโรปเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเราดูด้านในกันดีกว่าค่ะน้องยาวค่ะ ว่าเจ้า Civic ด้านในเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เอาละค่ะโอ้โหบอกเลยค่ะว่าก็ไม่ได้ย่อหย่อนมาจาก HRV เลยทีเดียวค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นโทนดำตัดแบบโทนดำแบบดูดีมากๆเลยคุณลูกค้าดูกึ่งสปอร์ตมากๆเลยรถทุกคันนะคะ Honda เน้นอย่างเดียวคือเน้นสปอร์ตน้องเอนั่งมาบอกเลยว่า สวยอะเนี่ยเก๋มากๆเลยตรงกลางของ Honda นะคะบอกเลยค่ะว่าเขาเน้นดีไซน์แบบนี้อยู่แล้วดีไซน์เขาคือกึ่งสปอร์ตเขาดูเป็นสปอร์ตมาโดยเฉพาะตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเขาก็เลยทำดีไซน์ให้กับวัยรุ่นหรือคนทำงานเนี่ยชอบสไตล์นี้และที่สำคัญนะครับเขาทำออกมานะได้ตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีมากแล้วก็มีที่จัดเก็บของอะไรหลายๆอย่างมากๆเลยไม่ว่าหัวชาร์จหรือว่าจะเป็นที่ตั้งน้ำหรือจะเป็นที่เก็บของนะคะสัมภาระเขาก็ทำออกมาได้ดีและกว้างใหญ่มากๆเลยค่ะลูกค้าขา บอกเลยขนาดด้านในนะคะตัดด้วยโครเมียมเขาก็ยังมีเป็นเส้นโครเมียมตัดให้มาเป็นสีน้ำเงินตัดให้มาเป็นสีเทาตัดอีกคือมีความรู้สึกว่าจะต้องมีลูกเล่นของเขานะลูกเล่นของเขาโอ้โหบอกเลยแล้วที่สำคัญเบาะหนังเขาค่ะ นี่เบาะหนังจาก
ใช้งานน้อยนะ
ใช้งานน้อยมากแน่นมากเลยค่ะลูกค้าแล้วแถมไม่มีรอยฉีกขาดเลยใช้งานได้แบบดีจริงๆเท่ากับว่าลูกค้าคนเก่าอ่ะเขาใช้งานดูแลดีเนาะน้องยาว สุดๆเลยไปเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันบ้าง ที่แน่ๆนะคะเบาะหลังดูซิว่ากว้างใหญ่ขนาดไหนโอ้โห เป็นยังไงคะคุณลูกค้านี่ไง ใหญ่พอกันเมื่อกี้เราดูก็ HRV นะ
ค่ะ
คันนี้เนี่ยเป็น Civic ก็ไม่ได้ย่อหย่อนกว่า HRV เลยคุณลูกค้า
เบาะเขากว้างเนาะพี่
กว้างอ่ะดูสิ
สบาย
มันรับโซ่ทรงร่างกายของเราได้ดีมากๆเลยแล้วก็กว้างใหญ่มากๆเลยเวลานั่งนะ
ค่ะ
สะดวกมากๆแถมเบาะเนี้ยเป็นเบาะหนังแล้วนิ่มด้วยน้องเยา
ค่ะ
ลูกค้าขาถ้าลูกค้าชอบนะและลูกค้าบอกว่าข้างในอ่ะน้องเอ๊ขาใหญ่หรือเปล่าดูเลยค่ะมันกว้างแล้วก็ใหญ่จริงๆเหมาะมากๆเลยบางทีลูกค้าเขามองว่ารถแต่ละคันเนี่ยอาจจะใหญ่หรือกว้างไม่เท่ากันแต่อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะแต่ละคันมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วสเปคแต่ที่สเปคของเราตอนนี้ที่เรากำลังให้ดูอยู่เนี่ยตัว Civic เนี่ยเขาทำตอบโจทย์มากคือทำมาใหญ่รับครอบครัวแล้วก็สามารถนั่งได้ถึง 4-5 คนทีเดียวแล้วคนตัวใหญ่ๆเนี่ยดูเบาะสิคะ นะถ้าคนตัวใหญ่นี่น้องยาวยังเล็กอยู่นะคนตัวใหญ่กว่านี้นะบอกเลยค่ะว่านั่งได้ดูเบาะสิคะว่าใส่เนี่ยคนนั่งได้ขนาดไหน บอกเลยค่ะว่าตอบโจทย์ได้ดีทีเดียวมาเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้าง ท้ายเขานะคะบอกเลย เป็นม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 นนะ เป็นดีไซน์แบบว่าเก๋มากๆชอบไฟท้ายอ่ะ
ใช่
ไฟท้ายเขานะทำคล้ายๆกับ CRV มากคือเขาทำแบบสไตล์แบบว่าเหมือนตัว
คือเขาแปลกเนาะ อ่า
C รูป C เป็นรูป C สีแดงแล้วก็ข้างใน C มีดวงตาสีขาวถ้าเราดูแบบว่าให้เรามโนนะเก๋จริงๆเก๋มากๆเลยค่ะเพราะว่าคันนี้นะไอตัว Civic คันนี้นะบอกเลยค่ะว่าลูกค้าขามันเป็นรุ่นใหม่ไปแล้วเป็นรูปทรงใหม่ไปแล้วแล้วก็เก๋มากๆเลยเพราะว่ารุ่นนี้นะถ้าซื้อแบบป้ายแดงนะโอ้โห
8-9 แสน
8 ล้านกว่าต้องมีค่ะลูกค้า
8-9 แสน
8-9 แสนต้องมีแน่ๆแต่ที่นั่นที่แน่ๆนะบอกเลยค่ะว่าของเราเดี๋ยวเราบอกเรื่องราคาอีกทีค่ะลูกค้าขาแต่สวยมากๆเลยเดี๋ยวเราดูท้ายกันบ้างว้าวกว้างมากเลยเอาน้องยาวยัดไปได้ไหมเนี่ยโอ้โหท้ายรถ2
7 ล้าน
คนเดี๋ยวจะคว้าให้ดู มันกว้างขนาดไหนน่ะเห็นไหมคะน่ะกว้างนะยังไม่ถึงเลยคือกว้างและลึกมากๆคือดูแล้วค่ะลูกค้าขาใส่ของได้จุจริงๆและที่สำคัญนี่เลยยางอะไหล่กับเครื่องมือเขาอยู่ครบค่ะน้องเยาแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย
นี่คือท้ายเดิมๆเนาะ
และดู ท้ายนี่เดิมขนาดไหนดูนะคะลูกค้าเรารู้อยู่แล้วเพราะว่าเราบอกกันปกติอยู่แล้วนะคะว่าท้ายเดิมดูกันยังไง อะไหล่อยู่ตรงไหน แม้แต่กระทั่งว่า ท้ายเราอะมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ตัวน็อตมีขยับไว้เดิมๆหรือเปล่าบอกเลยค่ะว่าทุกอย่างเราตอบโจทย์ลูกค้าทุกๆท่านแน่นอน
ท้ายเดิมๆ
มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ราคานะคะบอกเลยค่ะว่าคันนี้นะ Honda Civic นะคะราคานะคะบอกเลยว่าเก๋มากๆราคาคันนี้นะคะปี 2018 ราคาอยู่ 599,000 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะว้าวจะซ้ายก็ดีจะขวาก็ดีจะเอาดำดีหรือจะเอาขาวดีแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยค่ะที่แน่ๆ ไม่ว่าจะเลือกด้านไหนน้องเอก็ยินดีต้อนรับอยู่ทางนี้นะคะอยู่ที่ TRcars ของเราทุกๆวันค่ะย้ำอีกทีนะคะว่า TRcars ของเราเปิด 8:30 นจนถึง 5:30 นค่ะคุณลูกค้าค่ะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดราชการเลยนะคะลูกค้าค่ะมีน้องเอน้องยุทธน้องแบมแล้วก็น้องหนิงรอรับอยู่ที่หน้าของ TRcars เลยค่ะลูกค้าค่ะขอให้ลูกค้ามานะคะวันนี้มาแค่ชมก็ไม่เป็นไรมาจิบน้ำก็ไม่เป็นไรขอให้มาดูรถของเราที่เอย้ำทุกครั้งว่ารถของเรามีถึง350คันอันไหนจริงๆค่ะคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมโปรโมชั่นวันนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะโปรโมชั่นเด็ดสุดคือ199 บาทรับ2คันนี้ไปเลยค่ะบอกเลยค่ะว่า199คันนี้ก็ดีคันนี้ก็ดีบอกเลยค่ะว่าคันไหนก็ดีค่ะคุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่าเยี่ยมทั้งคู่ เยี่ยมทั้งคู่ค่ะคุณลูกค้า บอกนะคะว่าวันนี้ เราจะมีค่ายเดียวที่เรามาก็คือ Honda แต่อยากให้ลูกค้ารู้เลยค่ะว่าเจ้า Honda ไม่ว่าจะเป็น HRV หรือ Civic ทั้ง2รุ่นตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนเพราะเรามี FC อยู่แล้วใครที่เป็น FC Honda บอกเลยค่ะเข้ามาจับเข้ามาจองเลยนะคะน้องเอรออยู่ทางนี้ยินดีต้อนรับลูกค้าอยู่ทุกวันเลยค่ะลูกค้าค่ะอ่ะเวลาวันนี้นะคะอย่าลืมเด็ดขาดเลยค่ะลูกค้าดูแลสุขภาพให้ดีเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวอากาศร้อนทุกๆอย่างนะคะเราต้องดูแลรักษาตัวเองให้ดีแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะสุขภาพสำคัญที่สุด แล้วเดือนนี้มีวันดีหลายเดือนหลายวันมากๆเลยอยากให้ลูกค้านะคะดูแลแล้วก็ปกป้องคนในครอบครัวให้มากกว่าเดิมนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะ โควิดหรือเขาก็ยังอยู่กับเราอย่าลืมใส่แมสแล้วก็กินข้าวก็อย่าลืมล้างมือนะคะโอเคค่ะวันนี้สองรถรุ่นนี้นะคะที่เอมาเสนอถ้าลูกค้าสนใจอย่าลืมทักแชท กดเฟซอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งให้เอด้วยแล้วก็เบอร์เอถ้าติดต่อเอนะคะบอกเลยค่ะว่าเบอร์ 095 55 222 82 นะคะสามารถทักเอได้โดยตรงเบอร์นี้นะคะเป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID Line ค่ะลูกค้าค่ะย้ำอีกทีนะคะเบอร์เอ 095 55 222 82 ค่ะ แคปหน้าจอนี้อยากได้ทั้งซ้ายหรือขวาทั้งขาวทั้งดำบอกได้เลยค่ะหรืออยากได้รุ่นอื่นเรามาปรึกษากันค่ะลูกค้าค่ะหาทางออกให้กับลูกค้าทุกท่านทุกเวลาได้เสมอค่ะวันนี้น้องเอก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ยังไงพรุ่งนี้เรามาเจอกันว่าเอจะเอาอะไรมาเสนอให้ลูกค้าดูหรือเอามาไลฟ์ให้ลูกค้าดูดูซิว่ารถใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ จำนวน20กว่าคันเนี่ยมีอะไรกันบ้างว้าวอยากจะบอกเหลือเกินค่ะลูกค้าค่ะมาวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะลูกค้าค่ะน้องเอต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ